บ้าผู้ช่างนะ <laughs> เห็ดหน้าพะแวะอยู่น้ำอยู่
ไปแหละ
ไปมาแตงเจ้าเด้ เห็นเนาะเจ้ากะ กี่ว่าตาบ่หากิน <laughs> เบิดละ เบิดแล้วบัดนี้ ไป โดดน้ำเลย รถท่วม <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน พบพ้อกับสาวบัวอีกคือเก่าเนาะ อยู่บ้านน้องปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น เฮ็ดหยังอยู่ น้องละ น้องปลา พุ่น ปลาสมชื่อ โอ้ ไปหาน้องปลาก่อน ปลาติดโต สบายดีน้องปลา เฮ็ดหยังนะ ปลาล้างถังบ่ น้ำบ่เลิกบ่นะน้องละ ปลาพุ่น เจ้ามาเปลี่ยนหนองอาบแล้วบ่บัดนี้ ขี่ถังลอยน้ำแล้วบัดนี้ เพิ่นล้างถังสี เฮ้ย คือมาล้างถังเดียวนะ อีกถังหนึ่งได้สา คือสองถังพุ้น เอาไว้หาบน้ำเนาะ ให้ลอยเบิ่งดู ให้เบิ่งได้น้ำเลิกนะ น้ำเลิกเลย ลอยได้อยู่บ่ <laughs> ปลาสมชื่ออันนี้แหละเนาะ ทางน้องเพิ่นมาล้างถัง เขาหบก่อนสาวบัวกะ ไปแล้ว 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 ชาหัวเลยฮะ เจ้ามีเห่านะ ชาโลด พุ่น กี่ว่าเพิ่นเฮ็ดปีสัง ล้างถังสี ป้า เสื้อแขนยาวบ่แก้เลยน้องปลา พี่ลอยมาใกล้ๆ พี่ มาอาบทั้งคมพี่ ให้มุดดู มุดหัวดู มุดเลย <laughs> ให้เฮาตาย น้องเตี้ยเพิ่นไปใส่เด้หมู่เพิ่นเหรอ ให้หมู่เจ้าเด้ค่ะ ให้ยาซาหัวนะ คือบ่เอามาชะนะ ชะเรื่อยๆเด้จังบ่มีเห่า บ่ได้ข่าบ่เห่านะฮะ ข่าอยู่บ่น้องปลา
บ่
บ่ได้ข่าอีก หาได้หาอยู่บ่มีอยู่บ่บีทีนะ
บ่มี
บ่ได้ชื่อบ่ ผมเพิ่นบัดดกบัดนี่
จะให้สระหัวแหละ
ฮะ
อย่าสระผม
มาชาพี่บ่
เลย
ไปเอาอยู่ใช่นะ
เด้อ
หิวไปยังชานี่
แช่ไว้
แช่ตั้งมานี่บ่ ไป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 เอายาชาหัวมาชะนี่
ใส่แล้วค่ะ
ชะเรื่อยๆอาบพุ่นเลยบ่ มาอาบพี่เนาะ หมุดรถ <laughs> ต้องเอาวีที่เด้อน้องป่าเด้อบีออกแต่ละมือแต่ละมือ เบิดแต่ว่า <laughs> ใครแบบช่องเลย เนาะเสียแขนยาวกับบ่แก้
เดี๋ยวน้ำมามี
หืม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 
จะตีแจ๋
เฮ้ย แก้เลย หมดเลยหมดเลย <laughs> พี่เจ้าต้องมาอาบอยู่ห่มพี่ มาผู้เดียวก็อาบ มันลอยได้ ต้องเอาวีทีเด้อมาอันดีเด้อแต่ละมือเด้อ ให้แม่เฮาออก ต้นหุ่งไผ่สานี่ ฮะ น้องปลา ต้นหุ่งไผ่นี่ ฮะ ของแม่เฒ่าก็คือของเจ้า หอมเลยผักหอมเลย ก้อยนางเนาะน้องปลา
บ่มี
หอมกุ้มกุ้ม ผักหอมป้อม ต้นยังสะนี่
บ่จัก
มีแต่ว่าบ่จักน้องปลาเนี่ยป้าต้นหงเจ้าลูกแท้นี่ของแม่เฒ่าเจ้า ชำสิตำนี่เนาะน้องปลาเนาะ เบิดเลย ผมลก
เข้าหูค่ะ
ร้านค้าบ่มีว่าซะหึวีทีนะ ร้านกระเจ้าขายนะมีแต่ละมือ บีให้ออก มีเฮานี่น่านรับคือผู้ชังนี่มีวิธีเดียวได้รับนะ แถหัวโลนเลย <laughs> บ่มีเลยแหละ น้องเตี้ยเจ้านอนกับน้องเตี้ยบ่
บ่
นอนกับไผจ้ะ
นอนคนละวาง
เพิ่นบ่ได้มีเห่าบ่
มีแต่มันมีบ่หลาย
เออบัดเจ้าน่ะมีหลายติ เจ้าบ่ได้หาเนาะเจ้าบ่วีออก น้องนี่หากระจกบ่น้องปลา
หาหมักแตงก็
บ่มีแต่หมักแตงอะมีแต่หมักบวบนี่หมักบวบเน่านี่ กินบ่จ้ะน้องปลา
M M B M T M D D B M
หายังเดียวนี่หายัง
ทำแตง
แตงยังแตงน้อย
เนาะ
มีแต่มาอื้อนี่ กินบ่ มาอื้อหน่อยนี่
ดิบผมกิน
ชุกน่ะกินบ่
กิน
ดิบกินแล้วเป็นหยัง
เอ็มเอ็มเอ็ม
ให้เบิ่งดู
ก็
ของไผ่นี่ ของไผ่
เฮ้ย
หนึ่งจะก้อย เจ้าบ่ได้ไปหากอยบ่มีอยู่ว่าแถบอันนี้แถบป่าหน้าเจ้านี่
อยู่ดอนมัน
ฮะ
อยู่ดอนมัน
มีบ่เด้ตัวนี้เอาไหมนี่ นี่
เน่าเลย
ตาถั่วเจ้านี่ ตาบ่หากินเนาะ
แล้วก็ลงอาบน้ำ
มันบ่ค่อยมีบ่ หรือว่ามันเริ่มเบิดแล้วบ่น้องปลา หึ ให้หันหน้ามาเบิ่งดู สาวงาม สาวมีเห่า <laughs> เบิดแล้วนี่นะเหลือหมากน้อยๆนี่ นี่ นี่
กินหมากน้อยไม่ได้
น้อยคำเดียวนี่
แซ่บ
หั่น ตาบ่หากิน ให้แบบไรตาบ่หากินนะ
จัก
มีบ่ใหม่นี่หึ
มี
มีบ่
ลงหนองแล้ว
เออ เอ้า คือบ่ถือหมากแตงเจ้านี่
เออ ตอนนี้ก่อน เอา
เจ้าคือบ่ถือลงไปรถ
เขาสิอาบน้ำ
ปูปลา <laughs> มุดดิบรถ ให้เห่าในหัวเจ้ามันตายโดนะ
แข้งเขาไปทางดิน
เดิกบ่ฮะ อีกุ้งมีบ่ อีกุ้งปล่อยปลาใช่บ่นี่ฮะ
บ่
บ่ปล่อย
ปล่อย
ใช้จักถุง
15
15 ถุง ปลาปากบ่
บ่
ปลาเพิ่นซักหมากแตงใส่หอบเบิด
คันคายออกหน้าก็ได้อะ
แม่ตู้เจ้าบ่น้องปลา
น่ะ
ตะกี้หลายกว่านี้บ่หมากแตงอะ
น้อย
อันนี้คือเบิดแล้วบ่
บ่เอา
ปลาเดือหมากน้อยๆ หมากแนวๆ เนาะ น้องปลาเพิ่นก็หากินหมากน้อย เบิดคักอีดีบัดนี้ นี่มีหมากนี่เน่านี่ เน่าเลย เบิดบัดนี้ ตะกี้เต็มเลยบ่น้องปลา เบิดเลย บ่เหลือเลยบัดนี้ ไปถือเอาหมากแตงเจ้า เด้ยังอีกลูกหนึ่ง เน่าแล้วจักนี่ ไป ยังบ่พออยู่บ่
ยัง
ถือเอาหมากแตงเจ้า ถือลงล่างน้ำรถ บอนยังนี่ บอนนี่บ่เฮาแกงนะ น้องปลา
พอละ
เกากะคัก เกากะคัก ให้เฮาผู้อยู่น้ำ <laughs> เออ หมดเลย หมดเลย เกากะคัก ຊ້ຳຊິດິນເນາະເພິ່ນ ຜູ້ດຽວ ມີໝູ່ເດ້ເນາະ. ນ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນລຳນາອີກບໍ່? ຮະ? ບ້າ ຜູ້ຊ່າງນະ <laughs> ເຮັດໜ້າຜາແວ່ຢູ່ນ້ຳຢູ່.
ໄປແລ້ວ
ໄປ ໝາກແຕງເຈົ້າເດ້ ຂຶ້ນມາເອົາ.
ໂອ້ ເລື່ອງແຕງ M B M B D D M B
ປູກໄວ້ ສັກໄວ້ກໍພໍໄດ້ກິນເນາະ. ໝາກສຸກມັນບໍ່ມີບໍ່ແຕ່ກີ້? ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບໍ່ໄປນຳເຈົ້າດອກ ມັນດິນໂລມ. ຈະເອ ຫັນມາເບິ່ງດູ. <laughs> ຍັງມີຢູ່ບໍ່? ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຊະ? ຫຶ? ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ອຸບ
<laughs> ໝົດຄັກບັດນີ້. ເຫັນເນາະເຈົ້າກະ ກີ້ວ່າຕາບໍ່ຫາກິນ. <laughs> ເບິດລະ. ໄປທາງໃດບັດນີ້? ຈັບແຈ່ວບໍ່? ຫຶ? ເບິດແລ້ວບັດນີ້. ໄປ ໂດດນ້ຳເລີຍ ລົດຖ້ວມ.
ເອັງບຸນເອັງໄມເອັງເບີເອັມບີດີ.
ເມືອບໍ່ບັດນີ້? ພໍໄດ້ ອາບນ້ຳ ພໍໄດ້.
ພໍແລ້ວ.
ໄດ້ຈັກໜ່ວຍໝາກແຕງ?
ເຈັດໜ່ວຍ.
เดี๋ยวจั่งใดก็ให้น้องปลาเพิ่นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะ น้องปลา สบายดีก่อน
สบายดี
โดยเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางน้องปลาเพิ่นก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ทางน้องปลาเพิ่นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเครื่องก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปโลกกามา รอบเช้าๆ เนาะ เพิ่นก็อาบน้ำล้างถังสี ก็สระหัวแน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เหาก็เต็มหัวเพิ่น มื้อวานนี้สาวบัวเบิ่งก็มีแต่ไข่เหาเนาะ บ่ได้ฆ่าเพิ่นว่า มีแต่สระหัวซื่อๆ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่น เหาก็ให้หลับไวๆ เนาะ เป็นกำลังใจให้ คลิปนี้สาวบัวก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากติดตามสาวบัวคือเก่าคือเดิมเนาะ กดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณาเนาะ กะสาวบัวกะขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี